สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เย็นวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่หน้าบ้านพี่สาวพี่น้อง หน้าบ้านยายจอย นะครับเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมนะครับจะพาไปถามเจจากนครพนม นะครับอีกชุดนะครับผมงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่นว่ามื้อนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะย่างไปบ้านเพิ่นนะครับ บ่าวเฒ่าเพิ่งกลับเข้ามาท่านผู้ชมนะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับออกเดินทางตั้งแต่เช้าพี่น้อง นะครับสู้มือท่านผู้ชมนะครับ <coughs> เอาหูยพี่น้อง ประตูยายจอย บ่แม่นเล่าไอแอลส้นหรอบ่หนักคักพี่น้องตาบ่าวเฒ่าผู้ใหญ่ๆพี่ไหม ลูดก็บ่ไป
แอลส้มนับประตู
โอ้ย
แอลนับประตู
เออเด็กน้อยไปทางใดเลยเนี่ย
ได้
ไปบ้านบ่
บ่หำแม่ไปซื้อปุ๋ยมาแล้ว
ไปซื้อปุ๋ย
แก้ปุ๋ยออกไปนะ
อ่าโอ้เด็กน้อยไปซื้อปุ๋ยใส่เขา
เอาเนี่ยใส่
<laughs> ขั้วยายจอยพี่น้องเอ้ยขั้วพี่สาวนี่แหละขั้วบานๆเฮาอยู่ง่ายๆ
เนี่ยเขาเป็นจักเทีย
เออ คันฝนตกแห้งแน่นี่ก็บอกยายจอยว่าถ้าน้ำท่วมเก่าป่ามาเลี้ยงได้ยายจอยเด้อ
มาเลี้ยง
อ่ะสวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
ยายน้ำตาลวงกลับแล้ว
กลับแล้ว
บ่าวเฒ่ากลับมาพี่น้องจะแวะนึกว่ายายน้ำตาลวงมาอยู่เมื่อกี้ซื้อหมูมาอยู่ ซื้อหมูมาฝากคนอยู่เออก็เลยให้แบ่งกัน
แบ่งกัน
เออนึกว่าขันเราอยู่ก็ซื้อมาให้คนละชุดอยู่เออก็เลยเอาแบ่งกันก่อน
อืม
เออเพิ่นกลับแล้ว เหงาวะยายอ้วนบ่อยู่
กะเงาได้หำ
เหงาวะโทรมาบ่เมื่อวานเนี่ย
โทร
เออ โทรมาหยุดบ่เออ
โทรมา คืนนี้โทรมา
เออ
คำคำ
เออ
ทุ่มหนึ่งนี่แหละ
เออเหงายายอ้วนอยู่นี่แหละหนึ่งเข้าวะ
หนึ่งข่าวหอมยัง
เฮ็ดหยังกินแรงล่ะ
กระลาบหมูลาบหมูปลาซื้อมาให้นะ
ลาบหมูได้ ได้ชุดหมูลาบแล้วพี่น้องมาฝากยายจอย เอ่อบ่รู้ว่ายายน้ำตาลวงแล้วจะเข้ามาพี่น้องขันมาจะซื้อมาให้คนละชุดก็เลยแบ่งกันเอาไปก่อน
เจ็ดเอา แบ่งกัน
แบ่งกันไปก่อนอืม
กับเฮ็ดวันละ
บ่ได้แวะ
บอก
ข้าวปุ้นจี
โอ้ก็
เออย่านบ่อยากพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกินดูแล้วก็เลยเว้นไปก่อนมืออื่นมืออื่นมืออื่นมี
กินดูแล้ว
บ่บ่
น้ำตาก็คือน้ำตาลขึ้น
โอ้ไปวัดน้ำตาลขึ้น
ร้อยหกสิบพุ่นน่ะเย็ด
เท่าไหร่ก็
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบพี่สาวกับเบาหวาน
เยี่ยก็สิบาแล้ว
ยายจอยกับเบาหวานยายอ้วนกับเบาหวานบ่าวเฒ่ากับเบาหวานพี่น้อง
ถ้าพอหวาน
เบาๆเนาะเป็นเนาะ
พอบ่หำ
มื่นมื่นเอาป่าซื้อป่ามาให้พี่น้อง จะมาแวะเขามาถามพี่สาวท่านผู้ชมหนึ่งเขาแอบนะครับ ยายน้ำตาลวงกลับไปเมื่อกี้แล้วพี่น้องได้หมูแบ่งกัน
แว่
ได้เป็นชุดลาบ
ละ
นึกว่าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องนึกว่าเพิ่นอยู่หน้าถ้ามาก็จะซื้อไม่คนละชุดบ่าวเฒ่าก็ได้ได้ชุดลาบมาคือกันเอาเดี๋ยวไปบ้านเจลอตเตอรี่ก่อน จังว่าเอา เบิ่งพี่น้องขั้วยายจอยระวังเมือนเด้อ ยางระวังเมือนนี่ยายอ้วนแล้วอยู่เฮาเราหางยานเมือนอยู่
ส่วนเราอย่ามือ
ประตูพี่น้องประตูแล้วไงเฮซื้อที่พี่น้อง
นักปันหิน
บ่าวเฒ่าผู้ใหญ่ๆยังหลุดบ่ไปพี่น้อง
นักประตู
เออ ประตูเบิ่งพี่น้องพี่
นักให้ครับ
โอ้พุ่นน่ะตาบ่าวเฒ่าแห้งหลายๆก็ยังดันบ่ไป <laughs> บรรยากาศกำลังกำลังจะมืดพี่น้องช่วงค่ำบ้านเฮา นะครับเดือนตุลาเดือนพฤศจิกานี่ก็จะเริ่มมืดเร็วแล้วนะครับ อ่าไปนะครับไปหาเจลอตเตอรี่ แต่วิ่นไปข้างในนะนุ่มเหนือไปข้างในล่ะเจลอตเตอรี่
ลงเหนือไปทุ่งนาค่ะ
หนุ่มเหนือออกทุ่งนา
ค่ะ
พี่น้องเพิ่นไปไอ้ส้มเขางามเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นทางว่าเขาปีนี้งามงามบ่าวเฒ่าเจ
อันไหนเพิ่นกะคากดอก
เออ เขางามงามเพิ่นว่า
ไปรอน้ำหน้ากับไรนี่แต่ว่างามงาม
เออ เออเพิ่นว่า
เจ๊ทั้งบ่ไปซ้ำ
เพิ่นว่าบ่ได้แล้วเพิ่นว่าเจลอตเตอรี่บ่คอยเลาะทงว่าซั่นอ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ เย็นวันที่สิบ
สิบ
กันยายนสองพันห้าร้อยหก
ค่ะ
สิบแปด
ค่ะ
มักเจมักสไตล์เจดีพี่น้อง
ฮะ
มักแฟชั่นเจ้าช่วงเนี่ยเจเขาทาขมัดทะแม่งเขาจะว่า
มันจะ มันมีหอยแว่นตา
อ่าสไตล์นี่มือขึ้นนี่เขาจะมักเจ้าใส่เอนะไหม
ใส่ยัง
ไอ้ยังก็
อ๋อใส่อันนั้น
เออ
เนี่ยโคกผม
เออเขาจะว่าโอ้เจเล่าสไตล์
ไม่รุ่นบ่
อ่าสไตล์วัยรุ่นดีเออ
<laughs> เอาเจ็บมา
ข้างงอยังไงเจหนึ่งเขาวะ
เอาที่หนึ่งเข่าก่อน
สีหนึ่งเขา
แมนลาบหมู
บ่าวเฒ่าได้หมูไม่ให้เจเพิ่นลาบแล้วก็ชุดผักผักเขามีหยังบ่
เขาเถาได้หมู มีเดี๋ยวนี้นี่ตู้เย็นมี
มือแรกว่าใจ ว่าใจเจตำหมักแตงน้ำ
ตำแตงมีแตงเขาก็มี
ได้หมูมาลาบพี่น้องคือบอกว่าจะจะกินหยังตอนเช้าเห็นตะวินคือได้กบอยู่
แมน กบโอ้ยกบน้อยๆเขียดน้อยๆหนึ่งเจ้อันคัดอยู่ตลาดเพิ่นมาขายให้ห้าสิบบาท
เดี๋ยวมาจะใส่ อ๋อเจซื้อมาจากตลาด
แมนสิไผสิไปหากับเบิ่งตะวินในอ้วนรวยเอเลียซื้อกบน้อยนี่
เออ เอาพี่น้องอ่าจะถามเลยที่บาทนี่
ฮะ
จากนครพนมมาได้ไป
มาแล้วค่ะมาแล้วเออ
เออ เออมาแล้วคือตบมือคักเกอะ
ห้วยกระควางมากเนาะ
โอเจมือแรกต้องเติมอีกหน่อยเด้ตอนช่วงเฮ็ดกับเขาเติมให้มันแจ๊ดอีกหน่อย
มันแจดอีกมันบอกโอ้ย
อันนี้มันมันจืด แสดงว่าออก
ถามแม่หมูแหละนี่แม่หมูว่าแจดพ่อไปพ่อละเจว่าสั่นเออแม่หมูนี่
บ่ แม่หมูนี่จะเป็น
ไปบ่ได้กับเจแล้ว
สายตาแล้วจะบ่ถึงบ่คือ
อืมบ่คือเบาเท่า
ผมได้เจ ผมมองปุ๊บนี่
อืม
มันจืดมันต้องเติมเพื่อความสว่าง
เจถามแล้วว่าแม่หมูให้เติมอีกบ่แม่หมูว่าพ่อละเจ
อืม แจ๊ดบ่
บ่ค่ะมันแจดแห้งแล้วก็คือแมงมันเนาะมันเป็นสีนี้
โว้ ย
อืม
นะพี่น้อง
เป็นสีนี้
เจลอตเตอรี่ฉายาเจตอนนี้ก็คือเจปากแดง
เคค่ะ
อ่าต้องเข้าตาม step เด้
ค่ะ
เอาลูกค้ามาเจ
ค่ะ
ลูกค้ามาพี่น้องเดี๋ยวพอดีลูกค้ามาร้านนึกว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ไผอ่าลูกศิษย์ปู่เสรีตัวได้ล่ะ
สองเก้า
สองเก้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะไปคุยกับเจต่อพี่น้องพอดีนี่มากับรถคู่ใจแล้วเอายางไปพุ่นนะเออเพิ่นว่าได้เปลี่ยนเบาะแท้ละงวดนี้สองขาออกสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้บางคนกับบ่ได้เบิ่งว่าสั้นนะปู่เสรีสกลสองตัวมาตัวนะครับเพิ่นได้เพิ่นให้มากงวดนี้ตัวใดก็
สองเก้า
สองเก้างวดที่แล้วให้
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งมาแต่หนึ่งงวดนี้สองเก้าเพิ่นว่ามาแท้อ่าพี่น้องได้ยินเสียงรถก็เลยพามาถามเพื่อนบ่าวเฒ่าลูกศิษย์ปู่เสรีไป
ถึงกี่แล้ว
ไปหาเจต่อ ยางมาหาเจต่อพี่น้องร้านเจเป็นร้านของช่ำ
ค่ะ
ลูกค้าเขา
ค่ะ
ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาผันเมือนผันหมูบ่าวเถาเพื่อน
แมน
อ่า นะครับปูเสรีสกลได้พี่น้องได้สองตัวมาตัวสองเก้างวดนี้ปูยำมาคัก
แมน
เดินดีทั้งปีพี่น้องนะครับเดินดีทั้งปีปีนี้ เพิ่งจะรุดแค่งวดเดียวที่บอมาได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับปูเสรีสกลเพื่อ เอฟ ซี ผู้พันเพิ่นบ่ได้เบิง
แมน
อ่าสองเก้า นะผู้ใดมีเลขติดมันมันจับมาใส่สองกับเก้าแต่ว่าปูเพิ่นเน้นมาสองเก้าถามักกะหาลอตเตอรี่เอาเจ๊
ค่ะ
บ่าวเฒ่ากับส่วนคุยโดนใน เอฟ ซี จะมาจากนครพนมพนมตัวใดมา
กับว่าให้แพ้ปูเสรีคือกัน
บ่ตัวใดล่ะ
มา เก้าคือกัน
เฮ้อ
บ่ให้เลื่อน
เออเออ
เจ๊ก็จะเป็นเบาแห้งเนาะ
ใส่ inner ไปน้ำพี่น้องเอ
มันมาใส่ inner เลย้
ยเออ
บ่ให้ปูเสรีมาเก้าเจ๊กับมาเก้าคือกันของนครพนม
ที่เพิ่นให้ต้องวัดตัวใดก็เจ๊
ค่ะ
ที่ให้ต้องวัด
ห้ากับหก
หากกับหกนี่เพิ่นเด่นซ้ำกันเนาะ
เด่นซ้ำกันแล้วก็มาค่ะ
เด่นเท่ากัน ตัวที่สามคือเก้า
เก้าอืม
เพิ่นสั่งหยังมาบ่เจ๊เพิ่นว่าจังไดบ่
มีสามตัวฝากมา
สามตัวบ่เจ๊
แมน
อย่าเว้าดังเจ๊อย่าเว้าดังสามตัวตัวใดเจ๊
ห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
หกเก้า
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
ไปจน inner ขึ้น
พี่น้อง
ห้าหกเก้า
อย่าบ่นแห้งได้เจ
ห้าหกเก้าสามตัว
ค่ะเสียงก่อน
สามตัวเพิ่นเน้นตัวนี้เลย
ห้าหกเก้าบอกว่าเถาเน้นเลยห้าหกเก้า
เอาพี่น้องสามตัวห้าหกเก้าหลักเก้าเพิ่นจับคู่ใดมาให้
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปด
เออ เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปด
วงกลมที่เก้าแปด
อ่าวงกลมที่เก้าแปดโอเคขยับถ้วยนี่ไป
เนาะยับก่อนเดี๋ยวสิเบ้าพิษเบ้าถือ
ขยับอ่านี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อ อันนี้ชุดที่เพิ่นให้ต้องงวดออกปุ๊บให้เลยยังมือแรงเล็กเด่นเล็กวิ่งนะครับจับคู่เพิ่นก็จับคู่ให้อีกอีกมือทัดไป
แมนค่ะ แมน ค่ะ
แต่ว่าหากับหกนี่เพิ่นให้ต้องงวดเลย
ค่ะ
นะครับสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากนครพนมงวด
ค่ะ ค่ะ
สองหาเพิ่นให้สองหามาหาสอง
แมน
นะครับอ่าละกะห้าศูนย์ตรงๆเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ตัวที่สามเก้า
แมน
อ่าเอาลักหาพี่น้อง ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้า ลักหกหกศูนย์หกหนึ่งหกสามลักหาวงกลมที่หาเก้าเจ
แม่นค่ะ
ลักหกวงกลมที่หกสาม
หกสาม
ลักเก้ามีเก้าอย่างไรก็เจ
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดวงกลมที่
เก้าแปด
อ่ะเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมหลักกชุดสามตัว
ห้าหกเก้า
เอาคือเบาดังได้เจ้ตัวไหนก็เจ้
มัน inner ใส่เลยล่ะห้าหกเก้ากว่าเอฟ
ตัวไหน สามสามตัวห้าหกเก้าแบบเจว่าเบาๆบอกกระซิบ
ซี ไม่ได้ยิน
บอกเสียงดังๆให้ได้ยินกันเลย
แมน
เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับหามักก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ค่ะ
งวดเขาก็มี งวดบ่เขาก็มีนะเจเนาะแต่ว่า
แมน ค่ะแมนค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าลงสู่งวดโลดเพิ่นว่าเบาเฒ่าลงโลด
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณผู้ที่เพิ่นเพิ่นน่ะเนาะอ่านะครับผู้ผู้บ่ท่านเนี่ยบ่มักก็เบิ่งไว้ก่อน
ค่ะ แมนค่ะ
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว นะครับจากนครพนมเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอีกตัวให้เก้ามา เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับเพิ่นวงกลมที่เก้าแปด เพิ่นยังเน้นตัวใดเจ๊
ค่ะ เน้นที่เท่าเท่ากันตัวนี้นะคะ
ห้ากับหก
ค่ะ
เพิ่นยังย้ำเจว่าหากับหกเด่นเท่ากันนะพี่น้องได้องวดนี้เพิ่นเด่นหากับหก
เน้นเท่าเท่ากันค่ะ ค่ะ
ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับคู่ให้หาตัวมาใส่หากับหก
ค่ะ
นับห้าห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าอันนี้ให้ตั้งแต่ตัวงวดเลยพี่น้อง
ต่องวดค่ะ
นับหกหกศูนย์หกหนึ่งหกสามนับหากับหกเพิ่นออกปุ๊บตอนเย็นตอนค่ำเพิ่นให้เลย
ค่ะ
นับอีกหนึ่งวันเพิ่นก็จับคู่มาให้
ค่ะ
แต่ว่าเก้าเพิ่นเพิ่งมาให้มื้อนี้
มือนี้
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดวงกลมที่เก้าแปดผู้ใดอยากได้หน่อยคู่เอาตัวที่เพิ่นเน้นครับห้าเก้าหกสามเก้าแปด
จ้า จ้าแมน
ละกะงวดนี้เพิ่นบ่ให้ให้เว้าคอยดอก เจ้ห้องบอกเลยงวดนี้สามตัวอ่าชุดสามตัวห้าหกเก้า
ค่ะ
อ่านับชุดสามตัวงวดนี้ห้าหกเก้าเพิ่นก็จับตัวเด่นเล่นบ่เจ
งามเนาะแม่หมู จ้า ค่ะ ตัวเด่นเลย
โอ้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ค่ะงามแห้ง
สามตัวนี่ไปหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง
ค่ะ
นะครับไปหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ไว้เผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือ
แมนค่ะ
รางวัลใหญ่ เออเอานะครับ คุณละ ช่วงครับเจเติมนะเจเด้อ
เติมลิปสติกเนาะ
แมน
แม่หมูแหละว่า พอดีเจ
จะมาว่าเจ
เออ
ปากคือแมงมันบ่แมนเด้ เจ๊ปากแดงนี่ไปว่าหาว่าจังสันเนาะเจ๊
แม่นแม่หมูนี่ว่าบ่ตึก
เออ ผมว่า
บ่าวเฒ่าจังเว้าดี
อันนี้แม่หมูว่าสมิพอดีบ่แมนเติมอีกจักหน่อยเจสว่าง
เจถามแล้วก่อนสิออกคลิปแต่ว่า
มันเป็นสี
อ่า
พอดีบอ
นี่มันเป็นสีนี่บ่
อ่า
เดี๋ยวเจเติมอีก
แม่นบ่
เติมเติมเจเอฟ
เออเอามันแปดลดลด
ซีเจ เอฟ ซี เพิ่นว่าบุ้ยมักลูกนี่เจเพิ่นว่า ดูสดใสนี่เพิ่นธรรมะทะแม่งพี่น้อง บ่ต้องห่วงเจลอตเตอรี่นะครับ
สับขาอย่างเดียวเลย
สับขาสับขาให้ เอฟ ซี อ่ะงวดนี้มักตัวได้เลยเจ้งวดนี้ฝันไปฝันเนี่ยบ่
ยังเลยบ่าวเฒ่านอนดีดีฝนตกแม่
นอนดีตี ฝนตกนอนดี
ค่ะ ดิ้นมาได้ผัวสิใส่ออกไม่กู้พา
เออเล็กเละเละหัง
นิ่งเลย
ทำเป็นรับโกนพร้อม
รับยางโกนความ
เสียงฝนแห้งเดี๋ยวตะวินบอกมาออกมากูพา
โอ้ย เจบอกมาแล้วน้ำเฮี้ยนเจมันหึมเนาะ
เออ อ้าวท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณจากนครพนมด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณเพื่อนหลายๆ
จ้า ค่ะ
ขอบคุณเจลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะเจ
ค่ะ
ฉายาเจไหมคือเจปากแดงนี่พี่น้อง
ลอตเตอรี่
เจ๊ปากแดงค่ะ
เด้อ เห็นปะ เจนาสว่างดามมีออร่า
แมนบอ
นะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณจาก
ค่ะ
ลูกค้ากับมาพี่น้องลูกค้าก็ยืนเต็มนาร้านขายของช่ำเจอยู่พี่น้อง
ค่ะ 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 ตะวินมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเมื่อไหร่จะเบิ้งลอตเตอรี่พี่น้องยังท่านที่ฝัน
ค่ะ
นะครับผมอ่าเอาพอกันคลิปหน้า นะครับให้โชคให้มาน
ให้ส่งให้มาสุปุทุกคนค่ะ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะขอบคุณพ่อใหญ่แม่พี่ปานาสุขุมสุคนนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมู
ค่ะสวัสดีค่ะโชค